ปลูกผักยังไงให้งามนะคะสำหรับใครที่อยากปลูกผักลงดินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของผักสลัด ผักสวนครัวนะคะ เราก็สามารถปลูกได้ถ้าเราปรุงดินให้ดีนะคะ ปลูกยังไงก็สวยค่ะ สำหรับสูตรดินที่สวนของแนนนะคะ ใครที่อยากปลูกผักต่างๆ แนนแนะนำเลยว่าการผสมดินนะคะ แล้วก็การใช้น้ำหมักชีวภาพดีมากๆเลย น้ำหมักชีวภาพที่เพื่อนเห็นอยู่ตัวนี้นะ เป็นน้ำหมักขี้ไก่นะคะ แล้วก็ในส่วนผสมของเขาก็จะมี อี เอ็ม ด้วยค่ะ ขี้ไก่จะเป็นปุ๋ยคอกที่ให้ไนโตรเจนที่สูงมากนะคะ จะทำให้ผักสวยทั้งผักที่เป็นผักกินใบแล้วก็ผักกินผลค่ะ ส่วน อี เอ็ม นะคะ จะช่วยปรับปรุงดินให้ดินของเรามีคุณภาพนะคะ ช่วยให้ดินของเราร่วนซุยค่ะ แล้วก็ย่อยสลายสารต่างๆที่เราเติมให้กับดินนะคะ ลักษณะของ อี เอ็ม ที่ดีนะคะ ก็คือจะต้องมีลักษณะเป็นสีแดงน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมอมเปรี้ยวนะคะ แต่ถ้าใครที่ทำแล้วนะคะ อี เอ็ม มีสีดำเข้มแล้วก็มีกลิ่นเหม็นเน่าแสดงว่าเสียนะคะ ตัวนี้ใช้ไม่ได้ค่ะ ต้องเททิ้งนะคะ หรืออาจจะเท ใส่ลงท่อก็ได้นะคะทุกคน ตัวนี้นะคะ แล้วก็ทำใหม่นะคะ ทำการต่อเชื้อใหม่ เพื่อไม่ให้เกิดการปนเปื้อน ไม่ต้องเอาอะไรไปผสมอีกนะคะ แล้วก็ต้องล้างภาชนะให้แห้งค่ะ ทำใหม่นะคะ ซึ่งตัวนี้แนนบอกเลยว่าการขยาย อี เอ็ม หรือการต่อเชื้อจะต้องใช้หัวเชื้อที่แข็งแรงนะคะ ถึงจะสามารถทำให้เชื้อของเรามีใช้ตลอดทั้งปีนะคะ ตัวนี้แล้วก็เลี้ยงด้วยน้ำตาลค่ะ เมื่อเราได้น้ำหมักชีวภาพที่ดีและก็มีคุณภาพแล้วนะคะ หลังจากที่เราผสมดินเรียบร้อยแล้ว แนนก็จะทำการเติมจุลินทรีย์กลุ่มนี้ลงไปนะคะ ก็คือเติมน้ำหมักชีวภาพของแนนนะคะ ทั้งกลุ่มของ อี เอ็ม นะคะ แบคทีเรียสังเคราะห์แสง แล้วก็ไตรโคโรมานะคะ ลดลงไปกับส่วนผสมของดินค่ะ ก่อนที่จะทำการปลูกนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะสำหรับใครที่มีเวลาก็สามารถผสมแล้วกองทิ้งไว้ได้นะ แต่สำหรับแนนก็คือสูตรของแนนสูตรเร่งด่วนนะคะ แนนปรุงดินเรียบร้อยเสร็จ ลดราดด้วยน้ำหมักต่างๆแล้ว แนนสามารถตักใช้ได้เลยนะทุกคน แล้วก็มี เอฟ ซี หลายคนที่สอบถามแนนมาว่า ผสมดินเสร็จแล้วใช้ได้เลยไหม หรือว่าจะต้องหมักใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ แนนจะบอกว่าเราสามารถทำได้ทั้งสองแบบนะคะ สำหรับสวนของแนน แนนไม่ได้หมักไว้นะทุกคน ยกเว้นกรณีที่แนนผสมไว้เยอะ แนนใช้ไม่หมดแนนถึงจะ กองทิ้งไว้นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือผสมเสร็จแนนจะปลูกเลยทันทีค่ะ การหมักดินของแนนนะคะ ก็คือให้เขาไปหมักลงในตะกร้าเข่งหรืออยู่ในกระถางได้เลยค่ะทุกคน เพียงแค่หนึ่งสัปดาห์นะคะ ดินของเราก็จะเปลี่ยนนะคะ มีความนุ่มแล้วก็ไม่แน่นด้วยนะคะ ส่วนทางลัดอีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีเร่งด่วนนะคะ ก็คือการที่เรานำน้ำหมักชีวภาพที่หมักแล้วนะคะ เอามาผสมในน้ำค่ะ เวลาที่เราจะทำการปลูกผักโดยเฉพาะกลุ่มของผักที่เป็นต้นกล้าขนาดเล็กนะคะ ตัวนี้จะมีความบอบบางนะคะ เราใส่ปุ๋ยที่มีความเข้มข้นสูงไม่ได้ ต้นของเขาจะเปื่อยตายนะคะ อันนี้แนนใช้วิธีทางลัดก็คือนำดินที่อยู่ในกระถางนะคะ แล้วก็ตักน้ำหมักชีวภาพของแนนลดลงไป ให้น้ำหมักชีวภาพของเราแช่ลงไปในดิน แล้วดินมีความฉ่ำมากๆค่ะ กรณีนี้แนนจะใช้ใน เวลาที่แนนจะทำการปลูกต้นกล้าต้นเล็กนะ ได้แก่กลุ่มของผักสลัด หรือผักที่เราจิ้มมาจากถาดหลุมนะคะ ใครที่ยังไม่เคยใช้วิธีนี้ลองดูนะคะ การทำแบบนี้ ก็คือเหมือนเราแบบอนุบาลต้นกล้าไปด้วย แล้วก็น้ำที่เราเทลงไปในดินน่ะ เป็นน้ำที่มีส่วนอาหารที่พืชสามารถดึงมาใช้ได้ทันทีค่ะ จะทำให้ผักของเราโตไวแล้วก็สวยเขียวนะคะ ไม่ต้องเสียเวลามาให้ปุ๋ยอีกทีหลังค่ะ ทุกคนทำแบบนี้นะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองต้องลองนะคะ เอาน้ำหมักชีวภาพมาละลายในน้ำนะคะ เป็นสารละลายค่ะ แล้วก็เทลงไปในดินแบบนี้ แล้วก็ใช้ต้นกล้าขนาดเล็กจิ้มลงไปเลย ผักของเราก็จะได้ดินที่มีสารอาหารที่พร้อมนะคะ ในการใช้เพราะว่าถูกย่อยสลายจากจุลินทรีย์ที่มีชีวิตด้วยนะคะ ตัวนี้ลองทำดูนะคะ นอกจากกลุ่มผักสวนครัวแล้วยังมีกลุ่มของเคลนะคะ ที่แนนใช้ดินสูตรเดียวกันนะคะ ในการเพาะปลูกลงในกระถาง ก็คือการใช้แกลบดิบผสมกันกับ ดินหนึ่งส่วนนะคะ เท่ากันนะคะ แกลบกับดินแนนใช้ปริมาตรเท่ากันค่ะ ส่วนปุ๋ยคอกแนนจะลดลงมานิดนึงนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าปุ๋ยคอกที่เราใช้เป็นปุ๋ยแบบไหนนะคะเอามาผสมกันเวลาที่เราปลูกไปนานๆนะคะ ดินของเราจะไม่แน่นค่ะ ทำให้ระบบรากของผัก เขาสามารถหาอาหารได้เก่งนะคะ แล้วก็การระบายน้ำดีมากๆเลย ดังนั้นใครที่ปลูกผักแนะนำเลยนะคะ ว่าแกลบสำคัญมากๆในการเอามาใช้นะทุกคน ส่วนตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นผักสลัดนะคะ ผักสลัดกินต้นนะทุกคน แนนปลูกครั้งแรกสวยมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ต้นพันธุ์นะคะ เดี๋ยวแนนจะเพาะอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้แนนเคยเพาะไปแล้วน้องสวยมากๆนะทุกคน นี่ นี่คือ วิธีการดูแลผักต่างๆนะคะ แล้วก็แนนบอกเลยว่า การปรุงดินเป็นพื้นฐานสำคัญของการปลูกผักดินนะคะ ถ้าเราปรุงดินได้ดี เวลาที่เราปลูกอะไรไปอ่ะ ผักของเราจะโตสวยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ สำหรับใครที่อยากพูดคุยกับแนนก็สามารถเข้ามาคุยกันได้ที่ช่องทางของเพจ Jidapa Garden ค่ะ สวัสดีค่ะ